สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับ annotation ของภาษา JAVA หรือที่เราจะเห็นในการเขียนโปรแกรมของ JAVA ก็จะมีการใช้ at นำหน้าแล้วก็ตามด้วย keyword หรือว่าคำสั่งนะครับซึ่ง annotation ในภาษา JAVA มีไว้สำหรับสร้างเป็นคำอธิบายสิ่งต่างๆใน source code ของ JAVA แต่ไม่ใช่ในลักษณะของการคอมเมนต์นะครับ annotation พื้นฐานจะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือ กลุ่มที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไป เช่น at override นะครับ at แล้วก็ override นะครับก็คือเป็น annotation นะครับหรือว่าเป็นคำสั่งแบบหนึ่งซึ่งสามารถที่จะพบได้บ่อยในการทำงานกับคลาสที่มีการ extend หรือว่าการสืบทอดคุณสมบัติมาจากคลาสอื่น โดยการทำงานของ at override หรือว่า annotation override นั้นเป็นการสร้าง method ที่เหมือนกันไว้ในคลาสอื่นๆ โดยที่ method เหล่านั้นถูกสร้างไว้แล้วใน super class ซึ่งก็จะมี method ที่เหมือนกัน แต่ในคลาสนั้นเราสามารถเพิ่มการทำงาน เพิ่ม logic ที่จะให้มีความสามารถที่แตกต่างจาก super class ได้ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็น annotation สำหรับการอธิบายนะครับที่สร้างเพิ่มภายหลัง เช่น at at documented annotation ก็ใช้สำหรับการสร้าง JavaDoc ให้กับ annotation อื่นๆ at retention หรือว่า annotation retention ก็ใช้สำหรับบอกว่า annotation นี้สามารถเห็นได้ในระดับใดบ้าง หรือว่า at target นะครับก็จะบอกว่า annotation นี้จะใช้ตรงจุดไหนของ source code JAVA ได้บ้าง โดยที่ไม่ต้องกำหนด target annotation ก็จะสามารถจะสามารถใช้งานกับส่วนใดของโค้ดก็ได้ ซึ่งการมี annotation ก็จะช่วยให้การเขียนโปรแกรมหรือว่าเขียนโค้ดนั้นสามารถที่จะทำงานได้ง่ายขึ้น มี annotation เข้ามาช่วยในการอำนวยความสะดวก แล้วก็ตรวจสอบความผิดพลาดของโค้ดได้นั่นเอง และนี่ก็คือ at หรือว่า annotation ในภาษา JAVA ครับ ขอบคุณครับ